นี่อยู่ในโรงเพาะชำ เพราะว่ามันก็มีแสงแดดส่องอยู่ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้แสงเนาะ ย้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระจุกเลย คงจะต้องลงแบบกอ แต่ต้องดูผลงานก่อนว่ามัน จะรอดไหมนะคะ เพราะว่าดูสิคะ ดินพื้นนี่แห้งแล้งมากเลย อันนี้ก็ โอ้บ้างนะคะ ก็ยังชื้นอยู่นะคะ แต่ว่าความชื้นเนี่ยมันต้องเลย7วัน ถ้ามันเลย7วันแล้วมันแข็งแรงก็จะได้ใส่ปุ๋ย จะได้ลงปุ๋ยมะเขือเทศกับฟักทอง ฟักทองมาหลังเพื่อนมะเขือข้าม2คืนแล้วเนาะ อันนู้นคืนเดียว เหนื่อยแทบขาลากนะคะ เหนื่อยกับเพื่อนที่คิดมากก็เหนื่อย คิดได้ไง ฉันอยู่แล้งจะตาย แต่ละวันลากสังขารทำงาน <laughs> เขาไม่ฟังคำอธิบายนะคะ บางครั้งก็น้อยใจ น้อยใจเหมือนกันถึง ได้ย้ายออกมาอยู่อย่างนี้ แล้วก็เป็นห่วงบ้านเมืองด้วยว่าบ้านเมืองจะ โดนยังไงบ้างนะคะ ขนาดไปตักน้ำนี่รถวน ถามฉันเรื่อยเลย มาเอาน้ำไปทำอะไร ฉันไปตักน้ำเขาเห็นฉันนั่งล้างขวดน่ะ <laughs> คือบางครั้งคนเรามันถูกถอดจิตนะคะ มันถูกถอดจิต เดี๋ยวพวกคุณก็จะรู้เอง ขนาดพวกคุณยังถูกเคลมยุ นะคะ ทั้งเสียงดังอยู่บนเหมือนเสียงฟ้าอะไร เราไม่รู้ว่าเขาตั้งเสียงกันแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนก็โดนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เพราะฉันน่ะโดนมาแล้วนะคะ ฉันเห็นจนฉันเพ่นน่ะ ฉันเห็นที่ภูเก็ตแล้ว ฉันเลยเพ่น กลับมาบุรีรัมย์ไม่คิดว่าจะพากัน มาทุลักทุเลง ถ้าอยู่ที่นั่นก็ตายอยู่ดีนะคะ เพราะมันเป็นถิ่นที่แพงนะคะ ค่ะ ตายเรื่องไม่มีเงินกิน ไม่มีเงินเช่าห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะแย่แหละถึงพาลูกมา แต่เข้าใกล้ลูกไม่ได้ เพราะว่าลูกยังติดวัยรุ่นอยู่ ยังสะเทือนใจไม่หายค่ะ นี่ก็สังขารไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกนะคะ แต่พยายามดิ้นรนคือเห็นภาษายายคำนางเนี่ย ยายเป็นคนทำงานจนอายุ เกือบร้อยอะค่ะ เกือบร้อยนะคะ ก็คือยายแก่มาก แล้วก็เป็นหมอตำแยสมุนไพรจนมีกล่องคล้ายๆอุปกรณ์ แต่ลูกของยายคงเอาไปเก็บไว้แล้วแหละ ยายทวดนะคะ เป็นยายทวดในตามเอกสารนะคะ ตาม เขาพูดกันมานะคะ ก็เลยพยายามบืนสังขารออกกำลังกายทุกวันนะคะ เพื่อ ไม่ให้ ร่างกายมันถูกนิ่ง ยิ่งถูกเขาตะโกนบังคับว่าให้นอนหลับตายอย่างเดียว ห้ามทำงาน เดี๋ยวจะมีกินมีอยู่มีใช้ นอนจะได้เอาผีแม่ม่ายมาสะกดดวงวิญญาณ ขนาดลูกดิฉันเสียแล้ว เขายังเรียกหามาสะกดทุกวัน ดิฉันน่ะบอกว่าขนาดผียังแตกตื่นกันนะคะ แล้วคนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แค่นี้อ่ะมันสะเทือนใจมากค่ะ